สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนในรายการศัลย์ทนาการรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับศัลยกรรมแบบง่ายๆ
ศัลย์ทนาการ
สนุกสนานนะครับ พบกับ
โอเปิ้ลครับ
ซีครับ
ในรายการของเราเนี่ยครับเป็นรายการที่ให้ความรู้ทางด้านศัลยกรรมศัลยกรรมศัลยกรรมนะครับเป็นแบบง่ายๆแต่ให้ความรู้ที่ถูกต้องนะครับไม่น่ากลัวอันตรายครับ
รายการของเรานะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ผมไปพบกับศัลยกรรมในรูปแบบต่างๆเราจะพาไปที่นั่นที่นี่และบางทีก็อยู่ในสตูเนาะ
พอหลังจากที่ทำศัลยกรรมผมแล้วร่างกายอ่ะมีอะไรไหมพอหลังจากคอลงมาก็
โอ้ไม่ต้องหลังจากคอเลยตั้งแต่คอลงไปเลยก็ได้ครับคุณ
ไม่ใช่คอนะดึงเหนียงเหรอ
ดึงเหนียงใช่เหนียง
เรายังไม่มีเนาะ
สำหรับคนที่แบบก้มแล้วตรงนี้ปูดออกมา
อุ้ยเราเห็นนะ
ไม่มีก็คือมีการตั้งแต่ยกกระชับตั้งแต่ตรงส่วนลำคอไปเลยเนาะก็ยกกระชับเลยอันนี้ก็มีการหลายวิธีชะ
เช่นผ่าตัด
อ่า อ่า
ด้วยหนึ่งแล้วก็โบท็อกด้วยหนึ่งถูกไหม
อืม อืม ร้อยไหม
ร้อยไหมเหรอตัวนี้กำลังยอดนิยมมาก
อย่าปวดแล้วกันโอเคไหม
ก็ไปชี้โพงให้กระรอกทำไม
โอเคหลังจากตรงนี้ลงมาแล้วก็ตรงคอ
คอเสร็จ
ก็ ย่นย่นก็นะคุณสามารถทำให้กระชับได้อาจจะแบบผูกกันไว้หลังหูอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ดึงตรง คนยืดยืดมากแบบยืดยืดมากก็ผูกกลางหัวได้ไหมดึงขึ้นมาแล้วผูกอย่างนี้ได้ไหม
ข่มหางม้าใช่ไหมแต่เป็นหนังย่นใช่ไหมคุณ
แล้ว ถูกแต่ละคนบางคนจะแปลกใจนะว่าทำโบท็อกฉีดโบท็อกช่วยได้จริงหรือเปล่าแต่จริงๆนะ
โอ
เนาะช่วยได้จริงๆนะช่วยได้คือสามารถยกจากตรงนี้ขึ้นมาให้มันยกขึ้นมาได้ไง
ช่วยได้ไหม คุณเคยแล้วโอเค
ไม่เคย
อ๋อนึกว่าเคยแล้ว
เราศึกษามาแหมเราเป็นแอดมินก็ต้องศึกษาในทุกๆเรื่องสิ
โอเค ก็นึกว่าแบบว่าดูแล้วแบบเคยลองมาแล้วแล้วเห็นผลก็เลยแบบว่าโอเคการันตี 100% เลย
ไม่เคยลองอะไรสักอย่างทุกอย่างในของจริงข้างหน้า
โอเคเดี๋ยวทุบให้แบนเลย
อย่านะทำมาหลายแสน
โอเค ต่อไปคือ
ก็หลังจากคางก็ไอ้คอใช่ไหมก็จะเป็นหน้าอกใช่ไหม
หน้าอก
เอาไม่ใช่ของจริงอันนี้ของจริง
ยังจะ ของจริงไขมันจริงๆอ้วน
อ้วนเหรอ
ใช่ก็คือจริงๆหน้าอกเนี่ยสามารถทำได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
เดี๋ยวก่อนการทำฮะผู้ชายทำไมเหรอไหนพูดมาสิ
อ่ ผู้ชายทำหน้าอก <laughs> สนใจใช่ไหม
ผู้หญิงข้ามเพศหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผู้ชายแท้ๆเลย
โอเค
ก็มีแบบว่าอยากให้แบบอกแน่นอกฟิต
เหมือน คนเล่นฟิตเนสใช่ไหมที่แบบมีหน้าอกที่เป็นกล้ามๆใช่ไหมครับ
ใช่ทำได้ ทำได้ทำได้ทำได้แล้วนอกจากนั้นนอกจากแบบว่าอยากให้เราแบบฟิตฟิต firm firm สำหรับผู้ชายแล้วสำหรับผู้ชายที่แบบเคยอ้วนมาก่อนแล้วพอผอมหน้าอกหย่อนคล้อย
ก็สามารถทำให้มัน
กระชับคือไปเอาออกได้นั่นเอง
อืม ซึ่งเขาเรียกว่าดูดไขมันถูกไหมใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าการดูดสมัยไขมันสมัยนี้เนี่ยวิวัฒนาการแบบโอ้ยล้ำไปสามโลกมากเลยคุณ
อืมอืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปเนาะแล้วผู้หญิงอ่ะ
แล้วทีนี้ ถ้าผู้หญิงก็เดี๋ยวนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่ามีแค่ศัลยกรรมในศัลยกรรมหน้าอกในการใช้เสริมซิลิโคนอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอา
อ่า โอ้ถุงน้ำเกลือละคุณถุงน้ำเกลือ
ถุงเกลือเหรอเฮ้ยไม่ได้นะจะต่อแล้วแตกมาทำไงล่ะคุณ
อืม ใช่ถุงน้ำเกลือไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าแบบ ในส่วนของถุงน้ำเกลือเนี่ยถ้าแตกแล้วแบบแก้ไขยากมาก
ใช่เพราะ
ก็เป็นซิลิโคนดีกว่าเนาะแล้วก็
แต่ว่าซิลิโคนเนี่ยก็ดีๆนะต้องดูด้วยว่าไอตัวที่หุ้มซิลิโคนต้องใช้เป็นซิลิโคนดีๆไม่ใช่ หมอเถื่อนเอาถุงยางมาแล้วก็ใส่พวกน้ำเกลือลงไปทำไม
ถุงยาง ถุงยางดูเหล็กอะไรอย่างนี้เหรอ
อะไรประมาณนั้น <laughs> โอเคแต่พอหลังจากที่มีเสริมซิลิโคนแล้วถูกไหมเดี๋ยวนี้อย่างที่ได้รับกำลังได้รับความนิยมเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของเราซึ่งนั่นก็คือไขมันเอาไขมันจากต้นขาเนี่ยฮะมาฉีดเข้าที่หน้าอกโดยการผ่านวิธีการการใช้พวกสเต็มเซลล์ถูกไหมครับ
แล้ว คือ ไข เขาบอกว่าสวยแบบครบสูตรในครั้งเดียวเช่นอยากขาเรียว
สวยแบบครบสูต รลด ดูดไขมันขึ้นมา
อยากท้องแฟบท้องแบนราบ
ดูดไขมันขึ้นมา
แล้วอยากอกอึม
ฉีดเข้าไปที่นมเลย
สมัยนี้ทำได้ไม่ยากไม่ยาก
แถมไม่อันตรายด้วยเพราะว่านั่นคือส่วนหนึ่งของจากร่างกายเราเองมันคือไขมันของเราเท่านั้นเอง
อ่า ถ้าอยากรู้เดี๋ยวคราวหน้าเราหาข้อมูลมาฝากแต่คราวนี้พอหลังจากหน้าอกแล้วลงไปข้างล่างอีก
ก็คือหน้าท้อง
หน้าท้อง
ก็คือเป็นพวกการดูดไขมันแล้วสมมติถ้าในกรณีที่ว่าถ้าคนที่แบบพออ้วนแล้วมาผอมก็จะเป็นย่นๆถูกไหมครับเราก็ต้องมีการผ่าตัดอีกโดยการเอาหนังย่นๆออกแล้วก็มีการเจาะสลิวใหม่
อืม อ่า อ่า อันนั้นคือผู้หญิงแล้วผู้ชายล่ะ
ผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้เหมือนกัน
ทำ
ก็คือพออ้วนขึ้นมา
อยากเอวคอร์ดอย่างนี้เหรอ
เอาเป็น S-line เลยไหมล่ะ
อยากเอว อ๋ออะอยาก S-line เลยใช่ไหมก็สะโพกผายเอวคอร์ดหน้าอก
อึมไปเลยอะไรอย่างเงี้
ผู้ชายใช่ไหมคุณอย่างนั้น
ยเอาวันนั้นผู้หญิงข้ามเพศนะผมว่านะ
อ่ะแล้วผู้ชายเขาทำอะไรล่ะคุณ
ผู้ชายเหรอก็คืออย่างมากก็คือมีแค่หนึ่งก็มีการทำซิกแพค แล้วก็มีการดูดไขมันขึ้นมาเท่านั้นเองคือประเภทที่แบบผู้ชายที่แบบว่าอยากจะมีซิกแพคอะครับในการออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันการเล่นกว่าจะขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างยาก
อืม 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 อ่า
ใช้เวลาหลายปีกว่าจะมีซิกแพคที่เปรี้ยและเป๊ะ
อ่า
วิธีการง่ายๆขั้นตอนที่แบบว่ารวดเร็วทันใจคือการดูดไขมันออกแล้วก็มีการจัดกล้ามเนื้อนิดๆหน่อยๆเนี่ยครับ
อ่า อันนี้เห็นว่ามีรีวิวด้วยในเว็บโดดเด่นของเรานะครับใครสนใจก็ลองเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับผม
ไปดูได้นะครับ กระทู้ ของในโดดเด่นรีวิวเรื่องอะไรนะเกี่ยวกับอะไรนะการสร้างซิกแพคใช่ไหมครับ
การสร้างซิกแพคนะครับผมตรงนี้ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูเนาะ
โอเค พอหลังจากหน้าท้องเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นส่วนของสะโพก
สะโพก
ก็มีการสมมติถ้าสะโพกคล้อยก็ฉีด ให้มันยกขึ้นมาได้ถูกไหมคุณ
อ่า แล้วสะโพกแล้ว
แล้วพอสะโพกเสร็จก็เป็นต้นขา
ต้นขา
ในกรณีที่ว่าขาใหญ่อยากขาเรียวเล็กทำยังไงอ่ะก็ดูดไขมัน
อ่า
พอหลังจากนี้เสร็จปุ๊บ
น่อง
น่องทำไงอะคุณ
น่องทำอะไร
น่องโตใช่ไหมหรือน่องรีบอะไรทำไม่ได้
ก็คือจริงๆแล้วถ้าแบบว่าเดินมากใส่ส้นสูงเป็นเวลานานแล้วน่องแบบกล้ามเนื้อแบบเยอะมากเห็นแล้วโอ้โหนึกว่า
ดูตัวอย่างให้ดูก่อนไหมตรงนี้ป่ะคุณ
ไม่ต้องไม่ต้องนั่งลงนั่งลง
ตรงนี้ไหม
ก็สามารถทำให้น่องเรียวได้นะครับผมก็คืออยากมีขาที่เรียวเล็กก็สามารถทำได้เนาะ
โดยการทำให้มันเล็กทำยังไงฮะ
ฉีดโบท็อกซ์
ฉีดโบท็อกใช่ไหมแล้วปกติเนี่ยเขาฉีดโบท็อกกันที่น่องนี้ ใช้ประมาณปริมาณเท่าไหร่
ก็ต้องใช้เป็นขวดเลยล่ะนะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนที่กล้ามเนื้อที่เยอะขวดลิตร
ขวดลิตร
อันนั้นน้ำแล้วนะ
สำหรับคน
อันนั้นน้ำเกลือแล้วนะ
ขวดลิตรที่สำหรับคนที่ขาแบบขนาดนี้อะไรอย่างนี้
โอเคก็พูดคร่าวๆก็มีประมาณนี้เนาะการศัลยกรรมทั้งของร่างกายมีประมาณนี้
ใช่ นอกจากการศัลยกรรมแบบการผ่าตัดแล้วนะครับวิวัฒนาการสมัยนี้ยังมีแบบแบบอื่นๆอีกเช่นโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหม
ฟิลเลอร์
อะไรอีก
อ้าวฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ทำอะไรได้บ้าง
เยอะแยะใช่
เช่นยกตัวอย่างหน่อยสมมติถ้าทำที่ อ่ะตรงหน้าผากทำได้ไหมถ้าฉีดฟิลเลอร์
ได้
ฉีดยังไงครับทำยังไงหน้าผากย่นด้นเหรอหรือเป็นรอย
จริงๆฟิลเลอร์นี่ก็คือสารเติมเต็มสารอุ้มน้ำเนาะใช้สำหรับเติมพวกร่องริ้วรอยให้มันเต็มขึ้นอย่างแบบ
อย่างเช่นง่ายๆคือเป็นร่องแก้ม
ประสบการณ์
หรือว่าจะเป็นพวกร่องใต้ตาประสบการณ์ที่มันเติมเต็มตาขึ้นมา
ใช่ ก็ได้หลายอย่างใช่ไหม
อือฮึใช่แต่ที่ว่าการจะใช้ฟิลเลอร์เนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าฟิลเลอร์เนี่ยได้มาตรฐานอย.หรือเปล่าเพราะปัจจุบันเนี่ยมี พวกหมอกระเป๋าเยอะแล้วใช้แบบเป็นพวกฟิลเลอร์ปลอม อย่างนี้ไม่แนะนำนะ
ต่อต้านต่อต้านไม่แนะนำเลยไม่แนะนำ
แอดมินพวกทั้งโอเวอร์ทั้งซีคือไม่แนะนำให้ใช้พวกหมอกระเป๋าเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่มีข่าวอย่างปัจจุบันเนาะที่มีน้องเขาเพิ่งเสียไปที่เป็นพริตตี้เนาะ
ใช่ไม่ใช่น้องนะครับเขาเป็นรุ่นพี่
เขาเป็นรุ่นพี่เราเหรอ
ใช่เราเพิ่งจะ20 ต้นๆโอเคก็คือในส่วนนี้ก็คือในส่วนของความปลอดภัยต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษเพราะว่าการศัลยกรรมเนี่ยหากผิดพลาดไปแล้วบางครั้งมันจะไม่สามารถแก้ไขให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมได้
เออเออใช่ลืมไปเนาะ ถูกครับ สามารถแก้ไขได้ อือหือ อือหือ
จะสามารถแก้ไขได้ในบางจุดและบางส่วนเท่านั้นก็คืออยากให้ดูกันดีๆหาข้อมูลที่แบบว่าในแหล่งที่เชื่อถือได้
เชื่อถือได้ แล้วจะบอกว่าเวลาถ้าเห็นคลินิกที่ไหนมีการทำโปรโมชั่นอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจนะครับเพราะบางทีการราคาของดีไม่ใช่ถูกอย่างเดียวนะคุณซินว่าไหม
มันเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นการคำชวน
มันเป็นพวกเหมือนกับเป็นการพวก marketing กับการโฆษณามากกว่าเนาะเราคือตัวเองว่าอย่างนี้นะ
ร้อยไหม1,200 บาท
ข้างหน้าเหรอหรือว่าไง
สองเส้น
<laughs> เอาไปสองเส้น เส้น600เลยเหรอ
อะไรอย่างนี้
อืม อืม
ต้องดีๆ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากด่าอุ๊ย
ต้องขออนุญาตฝากให้ติและชมนะครับผมพวกเราสองคนได้นะครับติเบาๆเนาะอย่าด่ากันเลยเดี๋ยวพวกเราจะได้นำไปปรับปรุงนะครับผม
และพัฒนาให้ดีขึ้นครับแล้วสามารถติดตามพวกเราสองคนนอกจากทางในทาง
ครับผม
YouTube แล้วสามารถติดตามในส่วนของเว็บไซต์ dodeden.com รวมถึง
เว็บไซต์ dodeden.com แล้วก็แฟนเพจนะครับผมFacebook/ โดดเด่นนะครับผม
เนี่ยตามที่อยู่ตรงนี้ครับ
จะมีไหม ยังไงเราสองคนวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงหากผลตอบรับดีเราสองคนจะกลับมาใหม่นะครับผมกับศัลยกรรมแบบง่ายๆนะครับผมแล้วพบกันนะครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ